เอ๊ะเคยได้ยินชื่อนะครับเวลาเราไปคลินิกก็ต้องบอกว่าชื่อนี้เป็นการบ่งบอกถึงมาตรฐานของเครื่องมือที่เวลาเราไปทำเกี่ยวกับดูแลผิวหน้าตามคลินิกต่างๆ แล้วก็ขออวยพรให้กับทีมควอนตัมควอนตัมเฮลท์แคร์นะครับแล้วก็ทีมคุณหมอทุกท่านทุกคลินิกที่ได้มาในวันนี้ขอให้มีกิจการที่รุ่งเรือง ขอให้มียอดเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับ
อ่ะพี่อ้ำคะวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
วันไทยที่ผ่านมาเอานี่เข้าเรื่องข่าวเลยนะ
อ่าเข้าประเด็น ประเด็นเลย
<coughs> ก็ก็โอเคครับก็ปกติดีครับ ก็ เออวันไทยเราไปไหนกันนะ อยู่อยู่บ้านเลยครับวันไทยเอ๊ะไปไหนนะ
ไปไหน
กิจกรรมของหนูโสดวาเลนไทน์ทำอะไร
เออมีทำอะไรไหมครับ
ก็อยู่กับแม่อยู่กับหมาแหละครับ คือทุกวันนี้ก็คือมีแค่นี้เองวนอยู่แค่นี้ไม่อยู่กับแม่ อยู่กับหมาก็อยู่กับนะเอ่อออฟฟิศอยู่กับงานครับ
อืม
ปีนี้ก็แบบเป็นโสดๆเนาะความมีเหงามันมีอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ไม่ได้โสด เออมีอะไรไหม
จริง ๆ ก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้ถือว่ามันจะโสดหรือมันจะมันก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะที่บางทีเราโสดเรามีความรักอะไรประมาณเนี้ยมันก็ผ่านช่วงเวลาการมีชีวิตคู่ใช้เวลามาแล้วเพราะฉะนั้นคำว่าโสดกับความมีคู่มันก็มันก็เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นประเด็นที่เราไปโฟกัสกับสิ่งนั้นมากนัก แต่ถามว่าณเวลานี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเอ่องานแล้วก็เรื่องของการดูแลสิ่งต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับครอบครัวซะมากกว่า
มี moment ความคิดถึงไหมครับแบบเช่นแบบปกติแล้วคือก่อนหน้านี้เราต้องแบบว่าต้องมี moment กินข้าวซื้อดอกไม้ของขวัญให้อะไรคนรักอะไรอย่างนี้
ก็จริง ๆ คนเราที่มีความผูกพันกันมานะความรู้สึกดีๆเรายังมีให้กันอยู่เสมอ วันโอกาสดีๆต่างๆ เราก็ยังระลึกถึงเสมอครับ
อืม
จะมีส่งดอกไม้ให้ใครบ้างไหมคะปีนี้
ไม่มีครับอันนี้ปีนี้ไม่มีให้ใครครับ
ได้ได้รับจากใครบ้างไหมครับ
ได้รับจากใครมีไหม
ไม่มีเหมือนกันครับ
ไม่มีแบบคุณแม่ไม่ให้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์หรือใครมีแอบแบบซ่อน
ไม่มีครับไม่มีเลย มีแต่ซื้ออาหารหมาครับ ใช่วันวันไทยไปซื้ออาหารหมา
ตอนนี้ก็ยัง happy อยู่กับที่อยู่กับคุณแม่แล้วก็อยู่กับน้องหมาอยู่เหมือนเดิม
จริง ๆ มันก็เรียกว่าเป็นเป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตในแบบที่เราเราใช้เวลาในปัจจุบันซะมากกว่าถามว่า happy ไหมมันก็เรามีความสุขกับทุก ๆ เรื่องทุก ๆ อย่างที่เราเป็นณเวลานี้ครับ
มันมีบางจุดนะคะที่รู้สึกว่ามันเหงาอะไรอย่างเงี้ย
มันอยากมีคุณ
ไม่ไม่ได้มีความเรื่องของเหงา เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอ เราโตขึ้นมากแล้วนะครับ เราก็มีเรื่องราวต่างๆ ที่ต้องทำมีงานต่างๆ ที่ต้องคิดประมาณนี้ครับ
อย่างเหมือนเขาบอกว่ายิ่งโสดแล้วยิ่งฮอตแบบ
เนื้อ
เออโสดแล้วฮอต
เริ่มฮอต
หอมอะไรอย่างนี้
อืม
อันนี้จริงไหมครับพี่
เหมือนมีข่าวกับคนนู้นที่คนนี้ที่
ก็ไม่มีนะคือพี่คือจริง ๆ พี่ไม่ได้เป็นข่าวใคร พี่เนี่ยไม่ได้มีอะไรใคร แต่คนอื่นมีกับพี่มากกว่า คนที่มีหมายถึงว่าเรื่องของข่าว เพราะจริงเราอยู่ชีวิตใช้ชีวิตปกติมากๆครับ
อย่างล่าสุดมีข่าวไหมคะพี่อาร์มที่มีข่าวกับคุณทรายอ่ะ
อะไรนะครับ
ทรายที่
อ๋อครับ
เออคุณทราย
ก็เห็นนะ ก็มีคนส่งมาให้ ก็ต้องบอกว่าพี่เขามีผัวมีลูกแล้วเนอะ
แรงเป็นไง
จะลงอะไรกันก็ก็อยากให้ดูละเอียดกันนิดนึง คือก็เข้าใจได้แหละบางทีคนอาจจะมีการ เอ่อคิดกันไปนะเมื่อเข้าใจผิดแล้วก็ไม่เป็นไรแต่เข้าใจถูกแล้วให้แก้ไขกันนิดนึงครับ
จริงๆหลายคนว่าไปสนิทกันได้ยังไงแบบเหมือนแบบไปหาเสียงหรือไปทำอะไรเออ
คนละเวกันอะไรอย่างเงี้ย
เออคนละแบบ
คนละเวกัน
คือคือพี่ไปอุดรบ่อยถ้านักข่าวหลายคนก็จะรู้ว่าพี่จะมีพระอาจารย์ที่นับถือมาใช่ไหมครับแล้วก็ ในระยะหลายเวลาเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนๆนักแสดงก็จะไปที่อุดรค่อนข้างบ่อยฉะนั้นพี่ก็เลยรู้จักกับเพื่อนๆที่อุดรรวมถึงทางพี่ทรายเองคุณทรายเองเนี่ยเวลามีงานต่างๆก็จะคอยดูแลแขกดูแลเพื่อนๆที่ไปจากกรุงเทพก็เลยจะรู้จักกันตามงาน งานที่งานกุศลงานวัดและงานบุญครับ
แต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสไปเรียกว่าช่วย
ช่วยหาเสียง
หาเสียงช่วงหนึ่งด้วย
ก็คือจริงๆเรามองว่าด้วยความที่ผมเดินทางไปอุดรบ่อยใช่ไหมเราเห็นตั้งแต่เมืองอุดรเป็นอย่างไรจนทุกวันนี้แล้วก็เราก็เห็นไอ้เพื่อนเราเนี่ยพี่เราที่รู้จักกันเนี่ยเขามีความตั้งใจมากๆแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่ได้เคยบอกอะไรเลยแล้วเราก็เลยมองว่าถ้าเราถ้า จังหวัดเนี่ยมีคนที่ตั้งใจทำงานมีคนที่ผลักดันการทำงานที่ดีจริงๆมันก็น่าจะเป็นประโยชน์ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะไปช่วยแนะนำไปช่วยบอกว่าเขาเนี่ยได้ทำอะไรบ้างในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยเห็น
เราได้คุยกับทางนั้นไหมคะ
อะไรนะครับ
ได้คุยกับทางคุณทรายไหมเออ
หลังจากมันเป็นข่าวกันมาแล้ว
ข่าว
ได้คุยกับ
อะไรอย่างนี้
ได้คุยกันไหม
พี่ชาย
ก็มีไลน์คุยกันนะมันก็จะมีไลน์กลุ่มเพื่อนนะนะเขาก็ไลน์บอกอืมดังมากเลยนะตอนนี้อะไรประมาณนี้ครับเขาก็บอกว่าไม่นึกถึงผัวก็ถึงลูกก็เลย <laughs> ลงกันเนี่ยครับ
เห็นไหมคะที่เขาออกมาแก้ข่าวไปแล้ว
คือเขาก็บอกเขาก็เข้าไปเขียนนะนะจริงๆก็ต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆเอ่อทั้งสามีของทางคุณทรายเองเนี่ยผมก็รู้จัก เวลาไปงานบุญกันก็ไปกันตลอด ลูกเขาก็เรียกผมอาอ้ำอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรเลยแต่ว่าคนอาจจะไม่เคยเห็นนะแล้วตีความไป แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือสื่อในโซเชียลทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่า มันค่อนข้างเอาเรื่องหนึ่งไปต่อเรื่องหนึ่งค่อนข้างไวแล้วก็ไม่ฟังสิ่งอื่นสิ่งใดเพราะฉะนั้นวันนี้คือถ้าพี่มีโอกาสพูด <coughs> ตรงนี้นะก็บอกว่าให้เข้าใจให้ถูกเถอะแล้วบางทีอย่างในทุกวันนี้เราสื่อเราเจริญก็จริงแต่อยากให้ความคิดเราเจริญตามสื่อให้ทันไม่ใช่ว่าเรื่องหนึ่งฟังแล้วเสร็จปุ๊บเราเขียนไปเพราะว่ามันมีคนเดือดร้อนเราลองนึกถึงสามีเขานะนึกถึงลูกเขานะนึกถึงเวลาเขาต้องไปตอบเพื่อนๆเขาว่าตั้งมันใช้ชีวิตปกติอยู่แล้วทำไมถึงมีเรื่องราวแบบนี้ครับ
เพราะว่าฝั่งนั้นก็เรียกได้ว่าก็มีผลกระทบเหมือนกัน
เขาเรียกว่า
เวลาเขาจะพูดถึงอะไรเรา
อะไรนะครับ
เป็นผลกระทบ
เขาได้ เออผลกระทบ
อีกฝั่งก็เจอผลกระทบเหมือนกัน
คือจริงๆไม่เขาก็ไม่ได้มีผลกระทบหรอกเพราะว่ามันทุกคนมันรู้อยู่แล้วอ่ะคนเป็นร้อยเป็นพันคนที่เราเดินทางไปมาด้วยกันใช่ไหมครับจากจังหวัดที่ที่เราไปไปทำบุญเนี่ยฉะนั้นคนก็คือมองว่าบางเรื่องก็มองว่าเป็นเรื่องตลกบางเรื่องก็มองเป็นเรื่องขำ เราก็เข้าใจได้นะในความการเข้าใจผิดแต่ว่าถ้าเกิดเอ่อมันจบตรงเท่านี้ไม่ไปพูดต่อไม่ไปความคิดตัวเองไปทำร้ายคนอื่นผมว่ามันก็จะไม่มีอะไรครับ
แต่ในมุมในมุมซีเรียสของทั้งตัวพี่อั้มเองแล้วก็ตัวพี่ตายเองก็ไม่ได้ซีเรียส
ไม่มีกับไม่มีก็ก็เข้าใจได้นะคือเขาบอกว่ามันก็เป็นข่าวนะคนสมัยนี้คือขอให้แบบมีข่าวมีเรื่องราวพูดไปก็พร้อมที่จะต่อความยาวไปเรื่อยก็มองเป็นเรื่อง เป็นเรื่องตกใจนิดนึงคนขำนิดหน่อยประมาณนั้นครับ
กลัวเป็นมีอีกไหมถ้าแบบผู้หญิงเข้ามาใกล้หรือไปทำ
เวลาไปสนิทสนมกับใคร
เออ
อะไร
อะไรแล้วแบบ
กลับไปเดี๋ยวกลัวเป็นข่าวอะไร
อะไรอย่างเงี้ยกังวลไหม
คือพี่ถึงบอกไงว่าตอนนี้พี่อยู่แค่อยู่กับหมากับแม่เนี่ย
อ่า
ก็มีข่าวกับพี่อีก
เออ
คือตอนเนี้ยเพื่อนเนี่ยไม่กล้าคบแล้วนะ
เออ
ใช่เหมือนแบบใครใกล้เราก็เป็นเจน
เป็นข่าวหมด
ก็เป็นข่าวหมด
นี่
เลยเออ
ล่าสุดก็คือคุยกับพระอาจารย์ที่อุดรเนี่ยก็คือคุยกันในกลุ่มลูกศิษย์ท่านก็บอกเออเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าพระอาจารย์ก็ต้องระวังแล้วนะ เดี๋ยวจะมีข่าวกับผม <laughs> ท่านก็แซวเล่นๆอะไรประมาณนี้ครับ
เออ
กังวลไหมคะพี่อ้ำพอเราจะต้องใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับใครแล้วเราก็เป็นข่าวอยู่ตลอด
มีไม่กังวลเลยครับไม่กังวลขอแค่ว่าเข้าใจผิดได้ใช่ไหมครับเข้าใจผิดได้เราก็คุยกันบอกแล้วก็แค่ให้เข้าใจอะไรที่ อาจจะมีการพูดกันไปแล้วเนอะขอโทษกันได้คนในโซเชียลเองก็เหมือนกันคำขอโทษไม่ผิดนะครับเข้าใจผิดแล้วก็ขอโทษกันได้ไม่มีปัญหา
แสดงว่าพี่อ้ำก็ไม่ได้กลัวไม่มีคนคบใช่ไหม
อย่างก่อนหน้า
ก็ไม่มีคนคบอยู่แล้วมันไม่แปลก
พี่อ้ำเหมือนก่อนหน้านี้บอกว่าถ้าสมมติมีแบบนี้อีกอาจจะฟ้องหรือจะดำเนิน
ครับ
เออ
คดีในกรณีนะ
หรือมีใครกล่าวหากล่าวหา
พวกเกรียนพวกเกรียนคีย์บอร์ด
เกรียนคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยที่มาคอมเมนต์
ก็เอาเป็นว่าทุกอย่างมันมีกฎเกณฑ์ของมันเนอะอะไรที่มันไม่เกินเลยเกินไปเราก็มองว่ามันก็มันก็เข้าใจกันได้แต่อะไรที่เหนือเกินความเข้าใจมันก็ต้องไปเรื่องของกฎหมายแต่ณวันนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆเรื่องก็ก็เก็บข้อมูลไว้ก็ดูว่าบางอันเนี่ยมีการเราบอกไปแล้วเขาเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเราเก็บข้อมูลด้วยกันเก็บรายละเอียดเก็บเพจเก็บชื่อต่างๆไว้ใน list ทั้งหมด
ขอโทษ
ครับ
อุ๊ยแสดงว่าพี่อ้ำเก็บไปแล้ว
เริ่มมีการปรึกษาทนายด้วยไหมคะ
เดี๋ยวเรา
ฮะ
เริ่มมีการปรึกษาทนายบ้างไหม
ปรึกษาทนายอะไรบ้างหรือยังพี่
ไม่ได้ไม่ได้แค่ปรึกษาทนายเราปรึกษาทุกมุมเลย เพราะเราก็ต้องมองว่าสื่อสมัยนี้ คือคน ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรานะพี่เนี่ยรับได้พี่เนี่ยรับได้แต่พ่อแม่ครอบครัวเราครอบครัวคนรอบข้างล่ะ บางทีเขารับไม่ได้พวกนี้มันเจอผลกระทบ แล้วเราก็มองว่าอีกอย่างทุกทุกข้อความมันต้องมีความรับผิดชอบในเมื่อสื่อทุกวันนี้ในเมื่อคุณกล้าพิมพ์กล้าเขียนคุณเขียนโดยไม่มีชื่อตัวเองกล้าที่จะแสดงความรับผิดชอบต่อคำพูดนั้นไหมถ้าไม่กล้าอย่าพิมพ์อย่าเขียน
เขาบอกพี่อ้ำครับไปชิมลางหาเสียงเอ้ยเออช่วยเหลือหาเสียงมาแล้วทีนี้คนเลยสงสัยว่าสนใจลงหาเสียง
ครับ ไม่ไม่ไม่เลยครับ
มีสนใจลงการเมืองท้องถิ่นอะไรเอง
เออหรือ
ไม่
ไหม
ว่าจะไปลงการเมือง
ไม่เคยมีเลย
สนใจไหมพี่อ้ำ
ไม่เคยมีเลยครับไม่ได้เคยสนใจเลยครับ
ไม่มีในใจเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับ
อ่ะ
ไม่ชอบหรือยังไง
ไม่ชอบ
แต่เราไปช่วยเพื่อนมานะ
ไม่ชอบเว เออแล้ว
คืองานยังเยอะอยู่ตอนนี้ครับงานยังเยอะอยู่เยอะอยู่หลายอย่างเลยครับ
อ๋ อ
แสดงว่าถ้าเคลียร์งานได้
ครับ
เออถ้างานลดลงอะมีโอกาสจะได้เห็นพี่อ้ำ
ก็มีโอกาส เออถ้าการ
อาจจะไม่เป็นสิ่งไม่ได้เป็นสิ่งที่ถนัดสักเท่าไหร่ครับครับ
แต่ช่วยเหลือเพื่อนๆหาเสียงได้อะไรอย่างนี้โปรโมทได้
ช่วยเหลือได้ได้เนาะ
ก็เงี้ยช่วยเพื่อนไปช่วยงานต่างๆที่เราทำได้ไปอะไรประมาณนี้ครับ
พี่พี่พี่อ้ำคะสุดสุดท้ายแล้วไอ้หลักฐานที่เคยโพสต์กันมาคือพี่อ้ำเก็บเก็บไปหมดแล้วใช่ไหมคนเดียว
อยู่ที่แฟ้มขนาดนี้ครับ
โอ้
โอ้ ไปชิมมาไม่
จ่อใช่ไหมพี่อ้ำจ่อฟ้องแน่
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็คือเอาเป็นว่าเราก็ดูเป็นเรื่องไปเรื่องมาว่าอะไรที่มันเหมาะอะไรที่มันพอเข้าใจ
ช่องใหญ่ก็มีช่องใหญ่ก็มี
ก็ไปกันอีกทีหนึ่ง
กันได้แต่อะไรที่มันมันเกินเลยเกินไปจริงๆก็ต้องไปพิสูจน์กันด้วยเรื่องของกฎหมายครับ
เกินเลยมันคือยังไงคะพี่อ้ำคือคอมเมนต์แบบ
บอกเดี๋ยวเขารู้ไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อ เดี๋ยวเขาเลี่ยงเดี๋ยวเขา
เอ้ย
ใช่
เลี่ยงครับ
อ่ะเขาเลี้ยงโอเค
เดี๋ยวเขาเรียก
เดี๋ยวเขา
เรียก
เดี๋ยวเขาเลี่ยงครับโอเคขอบคุณครับ
อ่ะโอเค ขอบคุณครับขอบคุณพี่อ้ำครับอินเสิร์ตถ่ายรูป
ย้ำให้น้องอินเสิร์ต